อีกอ่ะ โอเค ไม่นะ
อ่ะเด๋ยวผมไปหาเหล็กมาให้
ผีได้รับงานเฉยีแล้ว โคตรยัดเยียดความเป็นงานเลยอ่ะ
ต้องพูดเลยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ย
เดี๋ยวบ้านไม่เดี๋ยวไปขุดไม้ให้ด้วยกัน
เนี่ยผมต้องออกดีไซน์ยังไงในบ้านแต่ยังไม่มี ไม้ก็ไม่มีผมทำไงอ่ะ
เดี๋ยวผมไปขุดไม้ให้
ไม่มีไม้สักอันเลย
กูได้ ผมมีในตัวอยู่ไหม
โอเค ได้
มีตัวคืออันเนี้ยเอาไปเถอะ
ไม่ได้ไข่เลย
ไป อย่างนั้นแหละ
เฮ้ย พวกนี่นายออกไข่อีกแล้วเหรอ
ไข่ผมอ่ะ มาจากลูกก้นอ่ะ ดำๆติดอ่ะ
เดี๋ยวนะ
หยอก
เฮ้ยผมสตันเลยอ่ะ
ผมบอกแล้วนะผมเดินทางแล้วไข่ตีวานแล้ว
อุ้ย
อุ้ยใครมันตีนักหนาวะเนี่ยไม่หาเรื่อง อุ้ยเด็กเถื่อนเนาะ
เด็กอะ
หาเรื่องตายแล้วไงเด็กป้า
มาเดี๋ยวจะหาคู่นะ มาพวก พร้อมยัง เนี่ยเขาเรียกคู่กรรมนายเวร
บ๊ายบายนะ
เอาเลยพวกได้เวลาแล้ว
ผมออกเดินทาง บ๊ายบายนะเดี๋ยวผมกลับมา
ได้ไม่ได้โดนกรรมแล้ว
บ๊ายบายนะเดี๋ยวผมกลับมาบ๊าย
ได้ เอาละ
ผมไปละ
เครื่องโทรมาน นี่ไง
โอ้
มัน
ย
ไม่ทรมานนะมันแค่
ฮัลโหล
ปึ๊บ
ฮัลโหลเพื่อน
ฮัลโหลได้ยินสองหูเลย
ออกเดินทางมาเจอแต่ผีเลยหมดเลย
ไอ้น้อย มันหายไปลงตรงนี้ได้ไง เฮ้ย ขอโทษนะครับเมื่อกี้ไม่เกิดอะไรขึ้นมันแค่วิญญาณนะวิญญาณหลอกหลอน วิญญาณที่เป็นสิ่งเท่านี้นะ ผมไม่ทำอะไรนะเมื่อ
ผมเจอหมู่บ้านด้วยผมเจอหมู่บ้านนะ
กี้มันแค่วิญญาณนะ ไวบ้างเลยนะเฮ้ย
ไม่
ไว
ผมไปเจอนะผมออกมาจากทางแม่น้ำแล้วเจอกว้างๆเห็นหมู่บ้าน
ไวเกิน ถ้าไข่มันติดอะไรสเต็ป
ทำไม ตรงนี้เราผ่านมาโคตรบ่อยแล้วมันไม่เจอวะ
ไม่รู้เหมือนกันอะแต่ว่าเพื่อนก็ฝากของแล้วไหนๆก็เราก็มาสร้างบ้านที่มันเสียเวลานะเพราะว่าผมไม่อยากไปเละเทะที่อื่นละ
ไม่ได้ของมาด้วย
เราจะมาทำงานแบบจริงจังแบบโคตรจริงจังกันดีกว่านะนึกก็เอามาตัวจริงเอาละ
ก็ได้ของ อุ้ยได้หมวกมาเดี๋ยวไป
โอ้ ถ้าเป็นบ้านเราก็เอาบ้านแบบเรียบเรียบง่ายๆไปนั่นนะ นะครับงาน
ผมขุดไม้อยู่
เอางานแบบนี้ไปกันนะ
ผมกำลังขุดไม้
ผมไม่อยากทำเลยแต่ว่าผมรู้ละเอียดแล้วนะ
ไม้ไม่อยู่ไม่เยอะเท่าไหร่ ขุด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 
ห้องครัว
ขุด ขุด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 
เขาคิดว่าผมเป็นผมเป็นใครกันแน่เนี่ย <laughs> ผม
ทำงาน
ได้ยินเหรอ เฮ้ย
หูดีนะเขียงตั้งแต่เมื่อวาน แม่เขียงให้นอนตัด ดิ้นจะ
ผม
ดิ้นทีเดียวแม่ตบหัวดังปังปัง
ให้ความยัดเยียดอ่ะผมไม่อยากทำงานเลยอ่ะ
ทำงานไป
ผมไม่ใช่แม่บ้านนะผมไม่รู้อุปกรณ์ด้วยซ้ำ
พูดใหม่นะ
อะไรครับไม่ได้ยิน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 ไม่ได้ผมขอโทษขอโทษ
เราอยู่เนี่ย เราเนี่ยแหลมเปี้ยงทิ่มทีเดียวน่าจะเจ็บ
ขอโทษพี่ไม่ได้จากใจมากเลยผมแค่บ่นนิดนึงนะครับพอด
เตรียมหาลุงเตรียมจองโรงพยาบาลเลยนะน้อง
ีเงินน้อยครับพอดีไม่ได้เงินไม่มีเงินเท่าไหร่ครับผมแค่ขี้เกียจไม่มีข้าวกิน
อ๋อผมแวะมาหา ไปขุดไม้เมื่อกี้ใกล้ๆบ้านเนี่ย ไอ้ลุงแก่นี่แหละ
มันเป็นหัวหน้าใจร้ายสุดเขาเจิมเลย
มาแล้วจ้า
เอานะ
ไอ้แก่ ที่บ้านเหงาไหมจ๊ะ จอดเอียงเอียว ยังไม่เป็นไรหรอกนี่
ไม้บ้านก็มี
เอาไม้มาเอาไม้มาเพื่อนนะ
มีการพัฒนาหน่อยนะ
ไม้ไปไหนแล้ววะ
เรามาพัฒนาบ้านกันดีกว่านะบ้านที่มัน
ไม่บ้านเปิดไปตั้งใหม่
ไม่ใช่เรียกว่าบ้านแล้วมันเรียกว่าบ้านปัดบันเทิงแล้วค่อนข้างประหยัดเลย
เอา มา ขาคุย ขาคุย
เฮ้ย ไวยังเลยอ่ะ
ผมไปขุดข้างบ้านนี่โบ
เฮ้ยนี่มันเรียกว่าปลวกกับฉันแล้วอ่ะ
ขุดมา20 อันแล้วก็ครับ
แต่ก็ จะกวนปลวกเลยได้ไหมอ่ะ
อย่าพูดเยอะไหน
โอ้ย
เดี๋ยวค่อยกลับมานะเดี๋ยวอาจจะเจออีกนะเล่ล่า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 เล่ล่าล่าล่า
เป็นหัวหน้าที่ดีมากเลยครับ อะไรอ่ะได้ยินเสียง ช่างมันนะเมื่อกี้
ลุงแก่วันลุงแก่เห็นสกมกทุกวันวันนี้มาอาบน้ำด้วย
ฮะ
อาบน้ำด้วย
แต่ว่าอะไรดีอะเราจะเอา บล็อกอะไรดีวะเนี่ย
บอกว่าไม่ทำ
มับ
บ๊อบพิโต
ฮะ ตัดไม้ดีกว่านะ
โอ้โห
โอ้โหเครื่องจักรดีๆเลยอะ
โอ้โหผีเต็มหมดเลย
แล้วก็ระวังด้วยนะผีแถวนี้มันแถวนี้มันได้ปกติตั้งแต่แรกแล้วแหละ
คุณ ผมว่าคุณน่าจะออกมาผจญภัยนะเฮ้ย
จะพูดอย่างนั้นสิดูออกเลย
ผีแปลกๆเต็มหมดเลย ผมเจอผมไม่สปอยดีกว่าให้คุณไปดู
ทำยังไงอ่ะ
ผีก็มันมีผีแต่อะไรไม่รู้แหละผีมัน
เดี๋ยวผมไปแป๊บนึงขอสร้างภาพกันแป๊บ
เดี๋ยวไม่ต้องมาหรอก
เฮ้ยยังเท่